สวัสดีครับมาพบกับรายการโหราพญายักษ์ประจำเดือนมีนาคมนะครับในเดือนนี้จะมีดาวใหญ่ย้ายถึงสามดวงครับหนึ่งคือดาวเสาร์สองคือดาวมฤตยูนะครับและสามคือดาวประจำตัวของคนลัคนาราศีพิจิกคือดาวอังคารนะครับซึ่งจะเกิดหลายๆเรื่องหลายๆราวซึ่งส่งผลกระทบกับคนลัคนาราศีพิจิกโดยตรงครับเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่ายังไงฝากกดติดตามนะครับโหราพญายักษ์ทั้งใน YouTube TikTok แล้วก็ใน ไลน์ Today ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปที่จะทำในอนาคตต่อๆไปครับเพราะว่าเดือนเมษาดาวพฤหัสจะย้ายราศีแล้วนะครับอ่ะมาดูกันด้านจิตใจกันก่อนนะครับในตอนนี้ไม่มีดาวอะไรอยู่ในราศีพิจิกเลยแต่ตัวดาวอังคารเองนะครับอยู่ในภพคนรักเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็จะมีความเกรงอกเกรงใจคิดถึงคนอื่นมากกว่าตัวเองนะครับหลังจากนั้นวันที่แปดมีนาครับดาวมฤตยูย้ายราศีพอดาวมฤตยูย้ายราศีหนึ่งครับดาวมฤตยูที่เล็งรักทำให้คนลัคนาราศีพิจิกจะเริ่มมีปัญหาเกี่ยวกับด้านความรักแล้วครับและมฤตยูนั้นมันจะทำให้ตัวท่านมีความคิดประหลาดประหลาดมีไอเดียอะไรแปลกๆมีอะไรไอเดียอะไรต่างๆที่ไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเข้ามาทั้งที่เป็นไอเดียที่ดีและเป็นที่ไอเดียที่ไม่ดีด้วยครับหลังจากนั้นวันที่สิบเอ็ดดาวพุธย้ายราศี นะครับทำให้การเงินการทองเริ่มดีขึ้นครับแล้วก็วันที่สิบสองดาวอังคารโคจรไปตกภพมรณะพอดาวอังคารตกภพมรณะแบบนี้นะครับทางหลักโหราศาสตร์แล้วคนลัคนาราศีพิจิกจะไม่สามารถลงทุนหรือเปิดกิจการอะไรได้ต่างๆเลยนะครับถ้าใครจะลงทุนทำอะไรต่างๆต้องทำก่อนดาวอังคารย้ายราศีนะครับหรือไม่ก็ต้องรอให้อังคารนั้นย้ายออกจากภพมรณะก่อนแต่วิกฤตย่อมมีโอกาสครับในช่วงที่ดาวอังคารโคจรตกภพมรณะนั้นมันดันได้เกณฑ์กับดาวพฤหัสทำให้ในช่วงนี้ท่านอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายหรือมีความเครียดมีความวิตกกังวลแต่หาเงินได้ค่อนข้างเยอะครับมีรายได้หลักแล้วก็รายได้เสริมเข้ามาหรือบางคนอาจจะไปเที่ยวต่างประเทศเที่ยวไกลๆหรือไปต่างจังหวัดมีการเดินทางเกิดขึ้นในช่วงนี้ซึ่งการเดินทางช่วงนี้ที่ไปนั้นจะได้อะไรติดไม้ติดมือกลับมาหรือเป็นไอเดียในการสร้างรายได้ให้กับท่านนะครับเพราะฉะนั้นอังคารที่อยู่ตรงนี้โอเคแหละมันห้ามเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแต่สิ่งที่ท่านทำอยู่ในตอนนี้อาจารย์ว่าจะทำเงินทำทองได้ดีมากๆเลยแต่อยากให้ระวังอย่าหักโหมงานจนเกินไปอาจจะทำให้ท่านเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายได้ครับอันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับด้านจิตใจครับทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับเนื้อหาหลักของเราเลยดีกว่าครับเกี่ยวกับเรื่องรายได้ครับ อาจารย์จะเปิดสอนสดที่บ้านในวันที่ ยี่สิบเก้า มกรานะครับ ใครอยากเรียนโหราศาสตร์ไทยก็มาเรียนกันได้ หรือใครชอบที่จะเรียนแบบออนไลน์ก็มีให้เหมือนเดิมนะครับ หรือถ้าใครต้องการดูดวงกับอาจารย์ยักษ์ก็ที่ไลน์ดีโหราพญายักษ์ติดต่อกับคุณอ้อมได้เลยครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องที่หนึ่งก่อนนะครับ ดาวรายได้เป็นดาวพฤหัส ตอนนี้ดาวพฤหัสอยู่กับดาวศุกร์ครับ เพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีพิจิกเป็นอีกราศีหนึ่งที่มีเกณฑ์ถูกหวยในช่วงเดือนมีนาคมนี้ และถ้าถูกจะถูกเยอะกว่าชาวบ้านด้วย แต่อาจารย์แนะนำนะครับ เอาว่าเล่นเป็นปกติครับ เวลาถูกเดี๋ยวมันถูกเอง ไม่ใช่แบบมี หนึ่งแสนแทงหวยหมดเลย หนึ่งแสน บางทีมันอาจจะไม่ใช่การที่จะถูกหวยก็ได้ อาจจะเป็นมีโชคมีลาภแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันหรืออะไรอย่างนั้น เช่น อาจจะมีเพื่อนส่งของมีค่ามาให้จากต่างประเทศ คุณพ่อคุณแม่ยกนะครับบ้านยกรถยกกิจการให้ก็เป็นไปได้ แต่แน่นอนครับ เงินทองหรือรายได้ที่เข้ามาในช่วงนี้จะเป็นอภิมหาใหญ่โตอย่างมากเลยครับ เพราะมีดาวศุกร์ที่เป็นอุด แล้วก็มีดาวพฤหัสที่เป็นเกษตรอยู่ เพราะนั้นในช่วงเดือนนี้เรียกว่าเรื่องรายได้ไม่น่าจะต้องวิตกกังวลเผลอๆเหลือมีเงินเก็บเรียกว่าได้เกินเป้าว่ากันง่ายๆเลย แล้วก็หลังจากนั้นครับในช่วงวันที่ สิบเอ็ด ดาวพุธครับย้ายราศีพอดาวพุธย้ายราศีดาวพุธเป็นทั้งดาวมรณะแล้วก็เป็นทั้งดาวลาภะก็ประกอบกับคูณสองเข้าไปครับกลายเป็นว่าช่วงนี้หาเงินง่ายได้ตังค์ไม่ยากและออกแรงไม่เยอะครับถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยแต่ด้วยความที่ดาวพฤหัสในช่วงนี้นั้นมันเสวยสมโนฤกษ์นะครับเพราะฉะนั้นท่านต้องระวังอย่าไปเล่นหุ้นนะครับอย่าไปเล่นการพนันหรืออย่าไปซื้อของเก็งกำไรในช่วงนี้ถ้าทำมาหากินอะไรปกติการันตีเลยครับว่าจะหาเงินได้ดีกว่าปกติหลายเท่านักนะครับและหลังจากนั้นวันที่นะครับสิบสองดาวอังคารตกภพมรณะพออังคารตกภพมรณะแบบนี้นะครับท่านจะมีความเครียดอย่างที่อาจารย์ยักษ์บอกแต่จะมีข้อดีคือท่านจะมองเห็นลู่ทางในการทำเงินทำทองหรือมีรายได้เพิ่มขึ้นมีรายได้เข้ามาในช่วงดังกล่าวถือว่าเป็นช่วงที่ดีเกี่ยวกับเรื่องรายได้อย่างต่อเนื่องนะครับเรียกว่าอังคารที่ตกมรณะอาจจะทำให้เครียดแต่ความเครียดนี้อาจจะเกิดพุทธิปัญญามองเห็นเรื่องรายได้ว่าตรงไหนจะทำและให้เกิดรายได้เท่ากับว่ากลายเป็นว่าตัวเองหาเงินหาทองได้ดีกว่าปกติแต่อย่างลืมนะครับอาจารย์ย้ำนักย้ำหนาว่าพออังคารตกภพมรณะแล้วอย่าเพิ่งลงทุนทำกิจการอะไรใหม่ๆหรือถ้าใครคิดไอเดียใหม่ๆออกที่จะต้องลงเงินลงทุนก็รอให้ดาวอังคารนั้นย้ายออกเสียก่อนจะย้ายออกในช่วงเดือนพฤษภาคมครับหลังจากนั้นวันที่สิบห้าดาวศุกร์ย้ายราศีแล้วก็ดาวอาทิตย์ย้ายเข้ามาครับซึ่งดาวอาทิตย์นั้นเป็นดาวการงานเมื่อ ดาวการงานย้ายมาแบบนี้ส่งผลให้นะครับดาวนั้นได้คู่มิตรแล้วก็ได้คู่ที่ดีมากๆเลยทำให้ช่วงนี้ท่านจะขยันเรื่องการหาเงินหาทองแล้วก็การทำงานเป็นพิเศษเท่ากับเดือนนี้เรียกว่าเป็นเศรษฐีเป็นคนรวยย่อยๆเลยครับดาวดีมากๆเลยครับและยังไม่หมดเท่านั้นครับไอ้ความเครียดหรือความวิตกกังวลนั้นท่านจะเริ่มเบาบางลงด้วยหลังจากวันที่สามสิบเป็นต้นไปดาวพุธย้ายราศีอังคารกับพุธเป็นเกษตรสลับเรือนแสดงว่าเธอท่านจะเริ่มมองหาทางสว่างในการหาเงินหารายได้หรือจะมีการเตรียมแผนเพื่อจะลงทุนกิจการอะไรต่างๆด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากเกี่ยวกับเรื่องรายได้นะครับให้ซื้อมาแล้วเก็บไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งลงทุนนะครับหาได้ก็เก็บไว้หาได้ก็เก็บไว้เดี๋ยวมันจะมีมุมดาวในช่วงดาวพฤหัสนั้นย้ายราศีท่านสามารถที่จะเปิดธุรกิจเปิดกิจการได้หรือถ้ามีความต้องการอยากจะเปิดจริงๆก็เปิดในช่วงก่อนที่ดาวอังคารจะตกภพมรณะนั่นเองครับนี่ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องรายได้การเงินครับทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพกันดีกว่านะครับ ก็ฝากกดติดตามทั้งใน YouTube Line Today แล้วก็ TikTok ด้วยนะตอนนี้อาจารย์มี TikTok แล้วอ่ะทีนี้มาดูด้านสุขภาพกันนะครับในเดือนนี้ยังไม่มีดาวอะไรอยู่ในภพมรณะครับจนต้องรอจนถึงวันที่สิบสองนะตัวดาวมรณะเองตอนนี้โคจรเข้าไปอยู่ในภพพันธุเพราะฉะนั้นท่านจะต้องระวังอุบัติเหตุทางรถยนต์การเดินทางระยะใกล้ๆแล้วก็ระวังเฉี่ยวเสานะครับระวังไปเบียดเสาไปเฉี่ยวเสาไปถอยหลังชนเสาหรือตีโค้งไม่พ้นอะไรลักษณะนั้นนะครับแล้วก็การที่จะเกิดอุบัติเหตุนั้นเกิดจากตัวท่านเองครับเพราะมันอยู่กับดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวการกระทำเพราะฉะนั้นถ้าท่านไม่ชินทางอย่าขับรถเองหรืออย่าไปขับรถของคนอื่นนะครับถ้าเป็นไปได้ขับรถตัวเองดีที่สุดเพราะตัวเองนะจะชินกับรถตัวเองแต่ว่าถ้าใครบอกเอ้ยไปขับรถให้หน่อยท่านไม่ชินรถไม่ชินทางอย่าได้ลองในช่วงนี้เด็ดขาดเลยครับและตัวตรงนี้นะครับดาวนั้นมีการติดพิษครุฑด้วยเพราะฉะนั้นในช่วงแรกนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่ ห้าให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องภูมิแพ้อากาศครับหลังจากนั้นพอวันที่สิบเอ็ดดาว พุธย้ายราศีทีนี้ดาวพุธย้ายราศีแล้วเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยคือดาวมรณะนั้นเป็นประกลายเป็นว่าช่วงนี้ดาวมรณะส่งผลให้ท่านมีรายได้เพราะนั้นท่านจะจะเป็นช่วงหาเงินง่าย ขายของมือสองก็ขายได้ขายบ้านขายรถขายสังหาก็ขายได้หรือถ้าขายไม่ได้ประกาศเช่าในช่วงนี้ก็จะมีคนมาขอซื้อขอเซ้งขอเช่าเรียกว่ากลายเป็นว่าดาวมรณะส่งผลดีเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองรายได้ซะเป็นอย่างนั้นหรือท่านก็จะมีเกณฑ์เดินทางไปต่างถิ่นต่างประเทศแต่ทีเนี้ยประเด็นสำคัญคือในช่วงวันที่สิบสองมีนาคมดาวอังคารนั้นโคจรตกภพมรณะพออังคารตกภพมรณะทำให้ท่านมีความเครียดวิตกกังวลนอนไม่หลับหรืออาจจะเป็นภูมิแพ้อากาศหรืออาจจะติดโควิดในช่วงนี้จะต้องระวังเยอะหน่อยนะครับเพราะดาวตัวท่านเองนั้นตกภพมรณะเพราะฉะนั้นมันก็จะสุ่มเสี่ยงแนะนำนะครับไม่ให้ไม่ให้ปีนขึ้นบันไดไปเปลี่ยนหลอดไฟไต่ที่สูงหรือนะครับเดินทางขณะมีน้ำหรือฝนตกอาจจะต้องคล้ายๆว่านะครับแวะคาเฟ่แวะปั๊มแล้วพอฝนมันหยุดแล้วค่อยเดินทางต่อจะดีกับตัวท่านเป็นพิเศษครับและหลังจากนั้นวันที่สิบห้าครับดาวศุกร์ย้ายราศีแล้วก็ดาวอาทิตย์ย้ายราศีช่วงนี้ไม่ควรนะครับเริ่มทำกิจกรรมอะไรใหม่ๆที่ไม่เคยทำเช่นท่านขี่จักรยานเป็นอยากจะไปหัดมอเตอร์ไซค์ช่วงนี้อย่าเพิ่งเริ่มนะครับอะไรที่เป็นกิจกรรมที่เคยทำอยู่แล้วทำได้แต่อะไรที่เป็นกิจกรรมที่ไม่เคยลองไม่เคยได้สัมผัสเช่นอาจจะขับมอเตอร์ไซค์นะครับคันเล็กเป็นอยากไปลองบิ๊กไบค์ช่วงนี้อย่าลองนะครับอาจจะทำให้ลื่นล้มแล้วก็มีแผลเกิดอาการบาดเจ็บได้ในช่วงดังกล่าวและหลังจากนั้นวันที่สามสิบครับ ดาวพุธย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนภพอริและอยู่ในราศีธาตุไฟช่วงนี้ท่านจะต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องอุปกรณ์ไฟฟ้าใช้งานมากจนเกินไปไฟดูดไฟช็อตไฟเกินแล้วก็ไฟไหม้นะครับแต่อาจารย์ว่ามันไม่หนักมากเพราะพฤหัสที่คุ้มครองคนลัคนาราศีพิจิกยังดูแล take care ตัวท่านเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ช่วงนี้หาเงินได้เก็บไว้ในบัญชีนะครับอย่าพกเงินสดเยอะอย่าใส่ของราคาแพงในช่วงดังกล่าวครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพครับ เดี๋ยวเรามาดูเกี่ยวกับเรื่องการงานกันนะครับยังไงฝากกดติดตามหน่อยนะครับใน YouTube Line Today แล้วก็ใน TikTok ครับอ่ะมาดูด้านการงานกันในช่วงแรกครับดาวการงานอยู่กับดาวพุธดาวพุธเป็นทั้งดาวมรณะแล้วก็เป็นทั้งดาวลาภะเพราะฉะนั้นงานในช่วงตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบห้าจะเป็นงานที่ต้องใช้คำพูดเป็นงานด้านเอกสารเป็นงานการติดต่อนะครับแล้วก็เป็นงานที่จะมีการเดินทางเข้ามาด้วยซึ่งตรงนี้งานไม่ค่อยหนักครับเป็นงานใช้คำพูดอย่างที่อาจารย์ยักษ์บอกแล้วก็ใครที่ตกงานอยู่มีเกณฑ์ได้งานในช่วงนี้และถ้าแนะนำถ้าจะย้ายงานเปลี่ยนงานหางานใหม่พยายามทำให้จบก่อนวันที่สิ สอง นะครับมีนาให้จบก่อนดาวอังคารจะตกภพมรณะและในช่วงนี้ถ้ามีรายได้ก็จะมีรายได้ประจำอาจจะมีทั้งเงินเดือนแล้วก็ค่าคอมมิชชั่นหรืออาจจะมีค่าน้ำมันหรือค่าโรงแรมค่าที่พักในการเดินทางอะไรต่างๆด้วยก็ถือว่าเป็นเรื่องดีครับและหลังจากนั้นวันที่แปดดาวมฤตยูย้ายราศีเพราะฉะนั้นมันก็จะมีงานที่ต้องทำเกี่ยวกับเครื่องจักรอินเทอร์เน็ตโซเชียลเข้ามาด้วยนะครับหรืออาจจะเป็นงานต่างถิ่นต่างประเทศก็ถือว่าทำได้ด้วยความที่ดาวศุกร์เป็นอุดเพราะฉะนั้นถ้าจะสมัครงานในช่วงนี้แนะนำให้เป็นงานบริษัทต่างชาติหรือเป็นงานบริษัทมหาชนขึ้นไปครับหลังจากนั้นวันที่สิบเอ็ดดาว พุธย้ายราศีเหลือเพียงดาวอาทิตย์กับดาวเสาร์ซึ่งดาวสองดวงนี้เป็นคู่ธาตุไฟเพราะนั้นถ้าได้เริ่มทำงานที่ใหม่หรือเปลี่ยนงานย้ายงานงานนี้จะทำได้นานแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างยากอาจจะคิดว่าเอ้ยอยู่บริษัทนี้สองปีไปมากลายเป็นสิบปีอะไรลักษณะนั้นแต่ด้วยความที่เสาร์มันไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้นถ้าเริ่มงานใหม่ในช่วงนี้อาจจะอะไรครับเจอสังคมที่ค่อนข้างเอาเปรียบแล้วก็เห็นแก่ตัวและดาวอาทิตย์ที่เป็นประนะครับอาจารย์มองว่างานด้านอสังหาริมทรัพย์การสอนการศึกษาหรือทำเกี่ยวกับครอบครัวก็มีเข้ามาเช่นเดียวกันหรือเป็นงานแทนคืองานที่คนอื่นเขาสละสิทธิ์เขาเกษียณเขาโยกย้ายแล้วเราก็ไปเสียบแทนก็สามารถทำได้ครับรายได้ดีผลตอบแทนค่อนข้างดีครับและเน้นบริษัทใหญ่กับบริษัทต่างชาติอย่างที่อาจารย์ยักษ์บอกนะหลังจากนั้นวันที่สิบสองดาวอังคารนะครับตกภพมรณะไปละช่วงนี้นะครับไม่เหมาะสำหรับคนที่มีงานทำอยู่แล้วแล้วจะเปลี่ยนงานแต่สำหรับใครที่ตกงานต้องการหางานอยู่ก็ยังมีเกณฑ์ได้งานอยู่นะครับและหลังจากนั้นวันที่สิบห้าดาวศุกร์ย้ายและดาวอาทิตย์ก็ย้ายราศีที่นี้งานที่เข้ามาในช่วงนี้จะเป็นงานที่ทำเป็นจ็อบจ็อบเป็นงานระยะสั้นทำจบไปแล้วก็เริ่มใหม่เช่นงานออกอีเวนต์ขายของตามตลาดนัดหรือออกบูธอะไรต่างๆนะครับงานจะมีการทำเป็นจ็อบจ็อบทำไปเรื่อยๆอะไรลักษณะนั้นก็ถือว่าเป็นงานที่ดีนะครับจะได้เจอสังคมจะได้เจอคนใหม่ๆได้เจออะไรใหม่ๆซึ่งดีเหมือนกันแล้วก็ถ้าอยากได้งานระดับพรีเมียม นะครับดาวอาทิตย์จะเข้าราชาฤกษ์ในช่วงวันที่ ยี่สิบห้า มีนาเป็นต้นไปเพราะนั้นหลังจาก ยี่สิบห้า มีนานะครับงานจะดีงานจะเด่นแล้วก็งานจะใหญ่โตนะครับก็แนะนำนะครับว่าจะเป็นช่วงไหนก็ได้พูดถึงแล้วมุมดาวดาวอาทิตย์ที่เป็นดาวการงานในช่วงนี้ไม่ได้มีดาวที่ส่งผลไม่ดีกับคนลัคนาราศีมีนเลยมีอย่างเดียวคือด้านจิตใจท่านจะวิตกกังวลมากไปหน่อยเช่นเขาจะรับเราไหมเขาจะสัมภาษณ์เราเมื่อไหร่เขาจะให้เงินเดือนเราเท่าไหร่อาจารย์ว่าให้ชิลๆสบายๆเพราะนั้นมุมดาวมันค่อนข้างดีแสดงว่าถ้าท่านหางานอยู่มีเกณฑ์ได้งานครับต่อรองเงินเดือนก็สามารถคุยได้นะครับแล้วก็ งานก็ได้อย่างที่ต้องการด้วยเพราะฉะนั้นอย่าเครียดแล้วก็วิตกกังวลกับเกี่ยวกับเรื่องงานเกินไปครับมุมดาวที่ดียังมีเพียงแต่ว่าสำหรับคนที่จะเปิดธุรกิจมันเปิดไม่ได้หลังจาก สิบสอง มีนาหรือถ้าใครจะย้ายงานก็ควรจะเริ่มงานก่อนวันที่ สิบสอง มีนาอย่างที่อาจารย์แจ้งให้ทราบครับส่วนการรับลูกน้องเดือนนี้ทั้งเดือนสามารถรับได้หมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นช่วงไหนของเดือนครับส่วนการลงทุนให้ระงับไว้ก่อนส่วนด้านลูกค้าเน้นลูกค้ารายใหญ่เน้นลูกค้าหน้าใหม่แล้วก็เน้นลูกค้าที่เราจะต้องไปเป็นที่ปรึกษาเป็น consult หรือคอยแก้ปัญหาให้เขาจะทำได้ดีเป็นพิเศษครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องการงานครับ ทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องความรักกันนะครับความรักเป็นดาวศุกร์มาดูกันสิครับว่าช่วงนี้ดาวศุกร์ได้ตำแหน่งอุดแล้วความรักจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับก็ประชาสัมพันธ์นิดนึงวันที่ ยี่สิบเก้า มกรานี้อาจารย์จะเปิดสอนโหราศาสตร์ไทยที่บ้านอาจารย์ยักษ์นะครับสามารถมาเรียนได้เป็นวันอาทิตย์สามารถจอดรถหน้าบ้านได้ไม่โดนล็อกล้อหรือถ้าใครชอบเรียนแบบออนไลน์ค่าใช้จ่ายไม่แพงเดือนละ หนึ่งพัน บาทก็มีให้เรียนเหมือนกันหรือต้องการจะดูดวงกับอาจารย์ยักษ์ก็ที่ไลน์ดีโหราพญายักษ์ติดต่อกับคุณอ้อมได้เลยครับทีนี้มาดูด้านความรักกันในช่วงนี้ดาวตัวท่านนั้นนะครับอยู่ที่ พบคนรักเพราะฉะนั้นท่านก็จะมีความคิดอยากจะมีแฟนคนโสดอยากจะมีแฟนอยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆอยากจะมีชีวิตใหม่กับคนรักไม่จำเป็นนะครับว่าจะต้องแบบไม่เคยมีใครหรือโสดมานานหรือแฟนเลิกแฟนตายอะไรลักษณะนั้นก็จะมีความคิดอยากจะเริ่มต้นความรักใหม่อยากจะมีแฟนนะครับและในช่วงนี้ดาวศุกร์ได้ตำแหน่งอุดด้วยนะครับแล้วก็อยู่ในภพปุตตะแสดงว่าคนที่เข้ามาจะเป็นคนหน้าใหม่คนที่ไม่เคยคุยหรืออายุน้อยกว่าแต่อาจารย์ว่าคนที่เข้ามาช่วงนี้น่าจะแก่หน่อยนะจะอายุน้อยกว่าหรือมากกว่าไม่รู้แหละแต่ดูแล้วหน้าภูมิฐานน่าเชื่อถือแล้วกันจะไปว่าหน้าแก่เดี๋ยวเขาโกรธเอาเนาะแล้วก็มันจะมีเข้ามามากกว่าหนึ่งคนเพราะฉะนั้นพยายามคัดกรองคัดสรรดีๆแล้วถ้าจะตัดสินใจคบกับใครสักคนหนึ่งอาจารย์ก็แนะนำว่าให้ตัดสินใจก่อนวันที่ สิบสอง มีนาเลยไปแล้วนะครับอย่ารับใครเข้ามาหรือถ้าเลยไปแล้วรับเข้ามาได้แต่อย่าเพิ่งตกลงเป็นแฟนกันในช่วงนี้ก็ว่ากันนะครับเพราะว่าการดูดวงเรื่องความรักเนี่ยเราจะนับก็คือคนที่เจอกันวันแรกหรือคนที่ตกลงเป็นแฟนกันในวันนั้นทางหลักทางโหราศาสตร์ไทยคือได้กันวันนั้นอ่ะนั่นก็คือการตอกเสาเอกลงหลุมอะไรลักษณะนั้นทีนี้เรามาดูดาวศุกร์กันนะครับในช่วงแรก ดาวศุกร์นั้นเสวยราชาฤกษ์ตั้งแต่วันที่หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ พอวันที่สี่เวลาบ่ายโมงตรง ดาวศุกร์ก็จะเสวยสมโนฤกษ์เพราะฉะนั้นในช่วงวันที่หนึ่งถึงสี่นะครับจะได้คนที่มีความเป็นผู้นำทำงานค่อนข้างใหญ่สติปัญญาดีหาเงินค่อนข้างเก่งแต่ข้อเสียคือคนที่เข้ามาในช่วงนี้จะเป็นคนที่หาเก่งแต่เก็บไม่อยู่เพราะฉะนั้นถ้าคบกันท่านจะต้องไปดูแลเรื่องการเงินการทองของเขาให้ดีแต่การคบกันแบบนี้อาจารย์ว่าเขาจะตำแหน่งใหญ่กว่าท่านทำให้เป็นการคบแบบไม่เปิดเผยคือเขาไม่ได้เปิดตัวท่านอะไรลักษณะนั้นนะครับแล้วก็หลังจากนั้นวันที่แปดดาวมฤตยูย้ายราศีทีนี้ใครที่ชอบเล่นแอปพลิเคชันอะไรต่างๆแอปหาคู่หรือเจอคนรักในโซเชียลอินเทอร์เน็ตเช่น ไอ จี Facebook Instagram ท่านก็จะมีเข้ามาในช่วงดังกล่าวแล้วก็เนื่องจากดาวของท่านนั้นมีความอยากมีคนรักอยากมีคนคุยมากในช่วงนี้เพราะนั้นเนี่ยเป็นไปได้สูงเลยที่ท่านจะเสียตังค์จ่ายพรีเมียมเพื่อเข้าแอปพวกนี้นะครับก็ดูดีๆนะครับคนดีก็มีคนที่จะมาหลอกท่านก็มีหลังจากวันที่นะครับดาวมฤตยูย้ายดาวศุกร์ก็เสวยสมโนฤกษ์เพราะฉะนั้นจะเป็นคนที่มีความสามารถเฉพาะด้านเป็นคนที่มีความสามารถเฉพาะทางเป็นคนที่หลักการเยอะนะครับปฏิบัติไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะเป็นที่ปรึกษาได้แต่ถ้าชวนไปทำงานพวกลงสนามลงพื้นที่อะไรเงี้ยจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับหลังจากนั้นวันที่สิบเอ็ด ดาวพุธโคจรเข้ามาทับนะครับคนที่เข้ามาแบบนี้นะครับจะเป็นคนที่เคยมีแฟนแล้วหรืออาจจะกำลังจะเลิกกับแฟนเพราะนั้นคัดกรองแยกแยะให้ดีถ้าเขายังเลิกไม่ขาดอย่าไปยุ่งกับเขานะครับเราอาจจะกลายเป็นมือที่สามหรืออาจจะกลายเป็นชู้ได้โดยไม่ตั้งตัวนะครับและคนที่เข้ามาในช่วงนี้จะเป็นคนที่อยู่ต่างถิ่นต่างประเทศต่างจังหวัดหรือมาแบบแป๊บๆเพราะฉะนั้นให้ดูนิดหนึ่งครับหลังจากนั้นวันที่สิบสองอังคารตกภพมรณะแล้วนะครับทีนี้มันก็ยังมีมุมดีอยู่นิดนึงถ้าท่านเดินทางไปเที่ยวต่างถิ่นต่างประเทศต่างจังหวัดจะมีเกณฑ์เจอคนถูกใจหรือถ้าท่านนะครับไปเจอคนต่างชาติก็สามารถพอที่จะเริ่มต้นอะไรก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กได้คือคุยกันไปก่อนแล้วค่อยไปตกลงเป็นแฟนกันในช่วงหลังจากนี้ก็ได้นะครับคนที่เข้ามาในช่วงนี้นั้นจะทำให้ท่านเครียดวิตกกังวลเช่นหึงเขาเป็นห่วงเขานะครับคอยเช็คว่าเขาไปกดไลค์หรือไปคุยกับใครบ้างอะไรเงี้ยมันทำให้ท่านไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่แต่จะมีข้อดีคนที่เข้ามาในช่วงนี้จะเป็นคนที่หาเงินเก่งมากแต่ก็ยังเหมือนเดิมนะครับคือเก็บเงินไม่อยู่แต่ว่าดูตามนี้มันก็จะมีมุมดีนิดนึงว่ามันจะคบทนคบยาวคบนานหน่อยนึงหลังจากนั้นครับวันที่สิบห้ ดาวศุกร์ย้ายราศีแล้วก็ดาวอาทิตย์ย้ายราศีในช่วงนี้จะได้คนที่หาเงินเก่งทำงานค่อนข้างเก่งแต่ปากไม่ค่อยดีเรียกว่าปากหมาเลยแหละนะครับจะต้องระวังตรงนี้นิดนึงแล้วก็ดาวศุกร์ที่มันเป็นประแล้วก็ไปอยู่ในภพอริคนที่เข้ามาในนี้นะครับอาจจะเป็นคนดีประมาณห้าคนคนไม่ดีอีกห้าคนเพราะฉะนั้นท่านจะต้องคัดกรองดีๆเพราะท่านจะมีเกณฑ์เลือกคนผิดในช่วงนี้และนะครับช่วงที่ไม่ควรจะคบกันคบแล้วท่านจะเสียเปรียบคือในช่วงวันที่สิบแปดเวลาตีสี่จนถึงวันที่ยี่สิบหกเวลาตีสี่ครับที่ดาวศุกร์อยู่ตรงนี้เพราะว่าดาวนั้นเสวยฤกษ์ไม่ค่อยดีถ้าจะคบก็คบก่อนหน้านี้หรือคบหลังจากนี้อาจารย์ว่าได้อยู่แต่ถ้าเป็นคบในช่วงวันที่สิบแปดจนถึงยี่สิบหกอาจารย์ว่าแม้ว่าเขาจะหาเงินเก่งแต่เขาอาจจะไม่เอาเงินมาได้ช่วยอะไรท่านก็คือต่างคนต่างอยู่ไม่ได้มาเปย์ท่านไม่ได้มาดูแลท่านก็คบกันแล้วท่านเสียเปรียบว่ากันง่ายๆนะครับอันนี้ก็ดูตามนี้อาจารย์ว่าถ้าจะคบกันแล้วคบให้ไม่เครียดก็ก่อนสิบสองมีนาแล้วกันนะครับสำหรับคนที่มีแฟนแล้วนะครับแฟนท่านจะค่อนข้างหาเงินได้เก่งครับแต่มีเรื่องต้องใช้ต้องจ่ายจนหมดเรียกว่าเก็บเงินไม่อยู่นะครับแล้วก็แฟนท่านมีเกณฑ์เดินทางไปต่างถิ่นต่างจังหวัดในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบเอ็ดด้วยแล้วก็แฟนท่านมีเกณฑ์ผ่าตัดเล็กน้อยศัลยกรรมในช่วงหลังจากดาวมฤตยูย้ายราศีด้วยแล้วก็ ด้านการเงินการทองของแฟนท่านจะกลับมาดีหลังจากวันที่สิบสองเป็นต้นไปแล้วก็หลังจากนั้นนะครับท่านกับแฟนอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งเกี่ยวกับเรื่องทัศนคติการพูดคุยสักนิดนึงแต่อาจารย์ว่าดูตามนี้ไม่ได้หนักอะไรมากแล้วก็มุมดาวเกี่ยวกับด้านสุขภาพไม่มีส่วนงานนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงไหนถ้าตกงานอยู่อาจารย์ว่าได้งานแน่นอนแต่ว่าหลังจากวันที่สิบห้ามีนาไปมันจะเป็นงานที่ต้องเดินทางไปต่างถิ่นต่างประเทศหรือต่างจังหวัดนิดนึงครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดสำหรับเรื่องความรักยังไงอย่าลืมกดนะครับติดตามใน YouTube TikTok แล้วก็ ไลน์ Today ด้วยวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ